ขายให้สำหรับคนที่ไม่เรื่องมากนะคนเรื่องมากไม่ต้องมาซื้อนะคันนี้นะช่วงล่างหลวมแอร์ไม่เย็นวิทยุไม่ดังถ้าอยากเรื่องมากนะซื้อรถใหม่ๆอย่างเงี้ยใหม่ๆอย่างเงี้ย3-4 แสน 5-6 แสน 2-3 แสนอะไรเงี้ยแต่20,000 กว่าบาทเนี่ยจะเรื่องมากเลยเข้าใจเนาะ ช่วงล่างหลวม แอร์ไม่เย็นวิทยุไม่ดังเอา
ขายเท่าไหร่นี่เนี่ย
27,000
27,000
27,000พอ
ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวบ่นี่คุยกันบ่รู้เรื่องเลย
ไม่จะดับเครื่องได้ไงถ้าดับก็สตาร์ทไม่ติดกูพ่วงมาสตาร์ทไม่ติดกูพ่วงมา
เอาพวงแบตไปอีก
พ่วงมาอีก
ยังหน่อยยังไงนะเครื่องยนต์หลวม
ถูกต้อง
เปิดแอร์เครื่องสั่น ช่วงล่างหลวม แอร์ไม่เย็น
วิทยุไม่ดังอีกเอาดู
ไม่ดัง
27,000 ซื้อไหม
เอา ดีๆอยู่
แล้วไม่ต้องถามนะ ว่าเลขไมล์เท่าไหร่เครื่องดีไหมแอร์เย็นไหมบอกหมดแล้วเอาดูรอบคันเอา ราคานี้ไม่ครับว่ารับผิดชอบหลังการขายก็ไม่รับรับผิดชอบแค่เรื่องโอนว่ามันโอนได้เพราะรถเขา turn เข้ามาไม่ต้องว่าโอ้ยถ้าเอาไปแล้วมันเสียล่ะเต็นท์รับผิดชอบไหมไม่รับผิดชอบคันนี้ไม่รับผิดชอบไปทั้งสิ้นเอาเงินมา 27,000แล้วเอารถไปจบพอเอาดูเครื่องสิได้เกียร์ธรรมดานะ มิตซูบิชิแลนเซอร์ ขับได้ไหมนี่
ได้
ลองถอยเข้าถอยออกให้ดูหน่อยยศลองขับถอยดิ อย่าดับเครื่องนะกูขี้เกียจพ่วงใหม่
เอามาเฮีย
เอานั่งด้วยเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
มา
โอ้โหนี่
นี่แต่เขาว่าถ้าเปิดแอร์แล้วเครื่องจะสั่นลองดูที่เปิดแอร์ดิ
ก็เย็นอยู่นะ แต่เครื่องสั่น
เย็นนิดนึง
พัดลมมันน่าจะเหนียวเลย
เย็นนิดเดียว ไหนไมล์เท่าไหร่ 370,000
โอ้ยไม่ต้องถามไม่ต้อง เอาเดินหน้าดูนะ
ขี่ได้ไหม ได้อยู่มีกำลังอยู่กำลังอัดมีอยู่เอาถอยสิถอยได้ไหมเอา20,000 กว่าบาทสภาพนี้แหละ
ขี่ไปหน้าเนาะขี่ไปทำงานก็ได้ใช้
ขายให้สำหรับคนที่ไม่เรื่องมากนะคนเรื่องมากไม่ต้องมาซื้อนะคันนี้นะไม่ใช่ว่าโอ้แต่งนี้ให้หน่อยครับเนี่ยซื้อให้หน่อยครับ
นี่เต็นท์รับผิดชอบอีก
ลดให้หน่อยอีกได้ไหมไม่ลดอีกสักแม้แต่บาทเดียวแล้วนะคันนี้นะพอแล้ว
เท่าไรก่อน
27,000ลดไม่ได้แล้ว
โอ้มาเอารถ
อย่าเรื่องมากถ้าจะซื้อคันนี้ไม่ให้คนเรื่องมากขายไม่ขายคนเรื่องมาก ขายคนที่เข้าใจล้อแม็ก4 ล้อก็เท่าไหร่แล้วนี่20,000 กว่าบาทเอา ดูใช้ได้นะความบางอ่ะสีสันก็ประมาณนี้เห็นได้หมดแล้วใช่ไหมข้างหลังก็ดูแล้วใช่ไหมเปิดท้ายไหม
เปิดไม่เป็นมันแค่กุญแจมันต้องถอดกุญแจออกมาเปิด
เหรอ นานแล้ววันนี้ดับแล้วมันจิบได้ยู่ป่ะ
ผมเบิ่งดอก
เบิ้งเดี๋ยวเขาจะเรื่องมากมาถามให้ดูอีกดูให้ดูในคลิปเดียวให้จบเลย อันนี้ขายไม่ให้ขายคนเรื่องมากราคานี้นะ
โอ้มียาอะไรพร้อม
มียังอะไร ถ้าอยากเรื่องมากนะมาซื้อรถใหม่ๆอย่างเงี้ยใหม่ๆอย่างเงี้ยแอคคอร์ดอย่างเงี้ยอย่างงี้
มีปัญหาเดี๋ยวเต็นท์รับผิดชอบให้ใช่ไหม
บอกให้ผมดูแลตรงไหนผมดูแลให้หมดถ้าเรื่องมากนะมาซื้ออย่างนี้ได้ดีแม็กอย่างเงี้ยพวก 3-4 แสน 5-6 แสน 2-3 แสนอะไรเงี้ยแต่20,000 กว่าบาทเนี่ยจะเรื่องมากเลยเข้าใจเนาะ นั่น ดับเครื่องซ้ำบัดนี้
เจ้านั่นละ
ไหนสตาร์ทใหม่ที่ติดไหม ติด ว่าติดโทรอยู่รถอยู่ไม่ได้อยู่ครับเอาติด
ติด โอเค
โอเค สนใจก็ทักมาได้ที่เต็นท์มังกร
เนี่ยดาวให้ยังมาเนี่ยโอนบัญชีไหนครับเสีย
โอนบัญชีเต็นท์มังกรเท่านั้นเดี๋ยวโดนมิจฉาชีพอีกเดี๋ยวกลายเป็นรถแพงนะคิดว่าถูกนะไปโอนให้เขาเขาจองว่าเขาบอกว่าจอง 5,000 แล้วสุดท้ายไม่ 5,000 ก็ทิ้งแต่ยังอยากได้คันนี้สุดท้ายก็เสียเงินเป็น 30,000 กว่าจ้ำให้โอนมาเต็นท์มังกร
แมว
26,000 ทีเดียวจบ โอเค
ดูด้วย
27,000นะขออีกพันหนึ่งขออีกพันหนึ่ง
ดูเจ้าของบัญชีด้วยหจก.เต็นท์มังกรใช่ไหมไม่ใช่ว่าชื่อนายสนธยาสนธเยอไม่เอานะ
<laughs> ไม่ใช่นายคืออย่าง
สมยศนะ
สมยศไม่ได้นะ
สมยศก็ไม่ใช่นะ
สมยศไม่ใช่นะ <laughs> โอเคครับดีครับ